วันที่ 30 เมษายน 2565 เวลา 9:30 น.นายประเสริฐ จิตต์พลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคล เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติ ประจำปี 2565 ณ วัดผาบ่องเหนือ ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายทเนศ นาคแย้ม แรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายอมรศรีตระกูล กำนันตำบลผาบ่อง นายอภิชาติปัญญามูลวงศา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่อง นำเจ้าหน้าที่สำนักงานแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่อง และจิตอาสาประชาชนบ้านผาบ่อง ร่วมพิธีทำบุญสมาทานศีล ถวายเครื่องไทยธรรม
ในเรื่องของแรงงานเนี่ยนะครับก็ อยากจะพยายามจะ ให้พี่น้องนะครับของแม่ฮ่องสอนเราเนี่ยนะครับได้ ศึกษาความต้องการนะครับดูความต้องการของแรงงานของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเรานะครับว่าทิศทางเนี่ยนะครับความต้องการทางตลาดเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางใดนะครับแล้วก็เราก็จะได้เข้า สู่การอบรมทักษะต่างๆเนี่ยให้เป็นไปตามทิศทางและความต้องการของ ตลาดแรงงานของแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือก็อยากให้พี่น้องของแม่ฮ่องสอนเราเนี่ยนะครับได้ อยู่กับ จังหวัดเรานะครับทำงานอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่กับครอบครัวนะครับแล้วก็จะได้ มีความสุขนะครับในครอบครัวนะครับไม่อยากให้ไปทำงานที่จังหวัดอื่นนะครับ
ครับก็เป็นตามปกติของทุกปีนะครับ กระทรวงแรงงานก็ให้ความสำคัญกับวันแรงงานแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ทั้งระดับ ประเทศของเราและก็ทั่วโลกนะครับว่าถือเป็น วันที่สำคัญ ของผู้ใช้แรงงานนะครับ วันนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยทุกปีนะเราจัดกิจกรรมมากกว่านี้แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด เราถึง ทำพิธี ทำบุญเลี้ยงพระช่วงเช้าแล้วก็ทำกิจกรรม บำเพ็ญประโยชน์ ของสาธารณะในวัดนะครับ เช่น การตัดแต่งกิ่งไม้ นะครับ การดูแลเรื่องระบบสายไฟความปลอดภัยภายในอาคารของวัดครับ
ภายหลังพิธีทำบุญ ร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ตรวจสอบซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้า ระบบความปลอดภัยด้านอัคคีภัย ตัดแต่งกิ่งไม้ ทำความสะอาดอาคารสถานที่ และปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณวัดผาบ่องเหนือ วันแรงงานแห่งชาติ ตรงกับวันที่ 1 พฤษภาคม ของทุกปี จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนทั่วไป ได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงานที่ได้ทำประโยชน์ต่อประเทศชาติ และสร้างความสมานฉันท์ ความเข้มแข็งขององค์กรนายจ้าง องค์กรลูกจ้าง และภาคีเครือข่าย ด้านแรงงานของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทั้งนี้ผู้ใช้แรงงานถือเป็นฝ่ายผลิตที่สำคัญ ในการผลักดันช่วยส่งเสริมพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งในต่างประเทศนั้นมีวันแรงงานมานานแล้ว โดยเรียกว่าวันเมเดย์ขณะที่ประเทศไทยนั้นทราบกันดีว่า วันแรงงานแห่งชาติตรงกับวันที่ 1 พฤษภาคมของทุกปี